Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก มากับ pick a card ตอนนี้ วันนี้เวลานี้เขาคนนั้นของเพื่อนๆ คิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดนะคะ วันนี้เปลี่ยน ฉากหลัง เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะคะ ไม่ใช่อะไรแม่มดขี้เกียจแบบ ยกของขึ้นลง นะคะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งในห้องของแม่มดนั่นเอง แม่มดมีให้เลือก ความรู้สึกของเขาสัก4กองแล้วกันนะคะ ถ้าชอบการดูดวงการอ่านไพ่ของแม่มดข้าวปุ้นสามารถ ทำบุญค่าครัวแม่มดข้าวปุ้นได้5บาท10บาทนะคะเพื่อนๆหรือจะทำบุญด้วยกัน กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นแล้วเวลามีคลิปใหม่เข้ามาเพื่อนๆก็จะได้อัปเดต อย่างรวดเร็วนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะจะได้แจ้งเตือนทันทีนะ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะโชติกาปยบุแม่มดทิ้งทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วนะเพื่อนๆ นะคะ ตามมาตามมา หรือไปติดตามแม่มดอีกช่องทางหนึ่งคือ Instagram นะคะเพื่อนๆ ถ้าจะดูดวงกับแม่มด แอดไลน์นะคะ แต่ตอนนี้ ดูเป็นแบบถามตอบนะคะ งดดูแบบส่วนตัวนะ 499 ช่วงนี้ไม่ดูนะคะ 30 นาที ช่วงนี้ไม่ดู เพราะว่างานประจำหนักมาก ยุ่งมากๆ ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ก็จะมีเวลาเนี้ยนิดนึงมาอัดคลิปแล้วก็อัดคลิปเสร็จก็จะไปออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็ได้เวลาพักผ่อน อาบน้ำพักผ่อน ช่วงนี้นอนเร็ว ตื่นดึกมากเลยอ่ะ เป็นมา 2-3 วันแล้วค่ะ ตื่นช่วงประมาณ ตี 3ตี 4อาจจะนอนเร็วด้วยมั้ง เที่ยงคืนคือนอนเร็วปะ นอนเที่ยงคืน นอนประมาณ5 ทุ่ม ตื่นตี 4ค่ะ พระมาบิณฑบาตก็ประมาณ6 โมง 6 โมง วัดแรก6 โมง วัดที่2ประมาณ6:20สามารถทำบุญกับแม่มดได้นะคะ ค่าครูของเพื่อนๆนะ แม่มดก็จะเอามาซื้อของมาใส่บาตรทุกๆเช้านะคะ แล้วก็ทุกๆวันพระก็จะไปวัดนั่นเองอะมีเพื่อนๆเลือกทั้งหมด4กองค่ะ กองที่1รูปนี้ กองที่2รูปนี้นะคะ กองที่3รูปนี้ แล้วก็กองที่4รูปนี้ค่ะ กองที่1รูปนี้นะคะ กองที่2รูปนี้ เลือกภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาเลยนะคะ กองที่3รูปนี้ กองที่4รูปนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆ วันนี้ ตอนนี้ เวลานี้นะคะ เลือกภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ 1 2 3 เลือกได้ยัง ไปที่กองที่1ค่ะ โอเค ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงนะคะ คนกองที่หนึ่งความรู้สึกของเขา ที่มีต่อเพื่อนที่น่ารักของแม่มด วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยหน้าไหม้หมดแล้วขนาดอยู่ในบ้านนะ สาธุสาธุสาธุความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดคนกองที่หนึ่งนะคะ เด็กไม้ <laughs> ควีนไม้ เก้าไม้ ธาตุไฟแน่ๆแหละนะถ้าไม้เยอะขนาดนี้นะ The High Priestess นะคะเป็นคนลึกลับซับซ้อน เป็นนักบวชหญิงนะคะThe Hangman ใต้สำรับเป็น สามเหรียญ เขามอง ด้วยความใต้สำรับเป็นสามเหรียญแล้วไม้คือ passion ของการทำงานเขา ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือเพื่อนน่ะสนใจแต่เรื่องงานสนใจแต่เรื่องส่วนตัวของตัวเอง นะมีเด็กไม้ควีนไม้คือแล้วก็เก้าไม้คือเป็นคนที่แบบ สนใจอยู่แต่กับการทำงานในเวลาเนี้ยคุณไม่ได้สนใจหรือโฟกัสอะไรเลยนอกจากการทำงานความรู้สึกของเขาคือเขาคิดว่าคุณตอนนี้นะ กำลังวุ่นวายอยู่กับหน้าที่การงานที่คุณทำอะค่ะหน้าที่การงานของคุณน่าจะแบบ อีลุงตุงนางเรื่องเยอะนู่นนี่นั่นแต่เขาก็รู้สึกว่าแบบ คุณไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคุณดูเป็นคนลึกลับนะ ด้วยThe High Priestess นะคะดูเป็นคนลึกลับดูเป็นคนแบบ คิดมากช่วงนี้น่าจะแบบคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับการทำงานการพัฒนาตัวเองแต่คุณก็มีเสน่ห์มากๆนะในสายตาเขาคุณมีความเป็นเด็กความสดใสความน่ารักนะคะด้วยความที่มันแบบเด็กถือไม้มีความดื้อ เด็กที่ไม้คือเป็นคนที่แบบมี energy แบบ ดื้อแก่นซน แล้วก็ fierce fierce แบบ queen ไม้คือ fierce มากคือแบบสวยเซ็กซี่ หรือว่าหล่อก็ได้หล่อเซ็กซี่ แถมลึกลับซับซ้อนด้วยนะเป็นคนที่แบบมีความลึกลับมากๆเป็นคนที่มีความลับ และก็เป็นคนที่แบบว่าตอนนี้ มีกำแพงมีอีโก้แล้วก็มี passion เกี่ยวกับการทำงานมากๆเพื่อนๆแทบจะไม่ได้สนใจหรือว่าวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องอื่นนอกจากการแบบพัฒนาตัวเองพัฒนางานหรือทำงาน หรือว่าแบบว่าอยู่กับตัวเองหลักๆคือเขามองว่าเพื่อนตอนนี้หมกมุ่นอยู่กับการอยู่กับตัวเองหมกมุ่นอยู่กับการทำงานคือสนใจแต่เรื่องส่วนตัวไม่ได้สนใจ สิ่งรอบข้างหรือว่าสนใจในตัวเขาหรือสนใจเกี่ยวกับความรัก ตอนนี้เพื่อนไม่ได้สนใจความรักเลยด้วยซ้ำเพื่อนไม่ได้คิดอะไรนะมันขึ้นมาแบบ energy ประมาณนี้ค่ะ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนนะคือแบบ ตอนนี้เพื่อนอาจจะไม่ได้ต้องการความรักแล้วก็ได้ เพื่อนอาจจะแบบว่ามาพัฒนาตัวเองดีกว่าไปหมกมุ่นเกี่ยวกับความรักไร้สาระอารมณ์ประมาณนี้ในสิ่งที่เขาคิดกับเพื่อนนะคะเขาคิดว่าคุณแบบ ขยันค่ะ คุณเป็นคนขยัน เป็นคนขยันมากๆในสายตาเขา แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ง่ายที่จะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่เขายังรู้สึกเสน่หานะ ด้วยความที่มันเป็นควีนไม้กับนักบวชหญิงขึ้นมาก็คือแบบว่ามันยังมีความเสน่หาอยู่ในนั้น แล้วเขาก็มีความเป็นห่วงนะคะ มีความเป็นห่วง มีความเป็นกังวลเนี่ย เป็นห่วงว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง ทำงานหนักไปหรือเปล่า พักผ่อนบ้างนะ พักผ่อนบ้าง ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนอาจจะเป็นคนไม่ค่อยโพสโซเชียลนะ ไม่ค่อยโพสเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองไงคะว่าแบบตอนนี้ทำอะไร เป็นยังไงอยู่ ไม่ค่อยอัปเดตตัวเองสักเท่าไหร่ เขาก็คงคิดว่าการที่เพื่อนไม่อัปเดตตัวเองก็คงแบบคงทำงานอยู่ละมั้ง คงวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงาน ประมาณนี้ค่ะ โอเค คนกองที่หนึ่งนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะไป คนกองที่สองรูปนี้นะคะ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิตกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อน ของแม่มดวันนี้นะคะ วันนี้ตอนนี้นะ วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ ตอนไหนก็ได้ที่ได้เข้ามาดูนะคะควีนดาบ6เหรียญ โอ้ย คิงดาบ เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขานะ <laughs> โอ้ The Empress คุณเลอค่ามากๆในสายตาเขา คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ 7ถ้วย คุณคือคนในความฝัน คนในอุดมคติ The Strength โอเค คนกองที่สองค่ะ เขามองว่าคุณอะเป็นเนื้อคู่ของเขา แล้วคุณนี่ก็แบบ ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ในความรู้สึกของเขาคือแบบ ด้วยคิงดาบเนี่ย ก็เป็นคนมีอีโก้ ปากร้าย ปากจัด ไม่ยอมคน เหมือนกัน ควีนดาบก็พอๆกันค่ะ เคยผ่านเรื่องราวมามากมาย แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ยอมคนง่ายๆ ไม่ได้ยอมใครอ่ะ เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นคนที่คล้ายๆกัน มีความที่คล้ายกัน มีความแบบว่าเหมือนกระจกสะท้อนหากันอ่ะ อารมณ์ twin flame เลยค่ะ อารมณ์ soulmate นะ เขาคิดว่าคุณอ่ะ คือเนื้อคู่ของเขาแหละ คุณแบบ เนี่ย เป็น The Empress เป็น The Empress ในใจเขา คุณคือคนในความฝัน เจ็ดถ้วยคือแบบ คนในความฝัน คนในอุดมคติ คนที่แบบว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอคุณ ไม่คิดว่าแบบจะได้พบได้เจอคนอย่างคุณที่แบบมีอะไรที่คล้ายกันกับเขามากๆ คุณเหมือนเขามากๆในหลายๆใน ค่อยๆพูดเขาพูดเหมือนไม่มีใครแย่งพูดเลย คุณเหมือนเขามากๆในหลาย ๆ เรื่อง และคุณก็เป็นคนจิตใจดีค่ะ คุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นผู้ให้ด้วย คุณเป็นคนใจดี คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ หน้าที่การงานดี การเงินดี นะคะ แล้วก็น่าจะมีธุรกิจส่วนตัว เกี่ยวกับความสวยความงามนะเขามองว่าคุณน่าจะทำเนี่ย คุณน่าจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือคุณเป็นคนรักสวยรักงาม คุณน่าจะเป็นคนเจ้าเนื้อนะ ด้วยความที่ The Empress The Empress คือคนที่แบบว่าเจ้าเนื้อค่ะ เจ้าเนื้อและอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่รักสัตว์รักเด็กรักธรรมชาติแถมแบบจิตใจดี อ่อนโยน คุณน่าจะเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วย เป็นคนที่ใจดีมากๆ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นผู้ให้ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นผู้ให้ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็นคนที่คอยสอนคนอื่น ควีนดาบเนี่ย ดูดิ ถือสมุดอะ เหมือนแบบว่าเป็นครูบาอาจารย์อะคอยสั่งคอยสอนคนอื่น คอยเตือนคนอื่น คอยบอกเรื่องราวที่ เขาเผชิญมา คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นโค้ชก็ได้ คล้ายๆเขาพูดน่ะ คือแบบว่า ที่สามารถแบบพูดให้จิตวิทยาหรือพูดให้ข้อคิดอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับอาชีพแบบครูบาอาจารย์ก็ได้ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการให้ค่ะ การให้การดูแลอะไรแบบเนี้ย คุณน่าจะแบบมีหน้าที่การงานที่ดีนะ เขาแบบรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ และเขาก็ คุณสองคนน่าจะมีความแตกต่างทางด้าน อายุแตกต่างกันได้นะ มีความต่างกันนะคะ หรือฐานะต่างกันก็ได้ ด้วยสเต็งคือแบบมันมีความแตกต่าง แล้วคุณเป็นคนที่เก่งเทียบเท่าชาย เขามองว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เก่งพอๆกันกับเขา แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่คุณก็เป็นผู้ชายที่แบบเก่งมาก กล้าหาญมากนะคะ ในสายตาของเขานะ ดีค่ะดี energy กองนี้คือเขาคงรักคุณน่ะ เขาคนรักคุณที่คุณเป็นคุณ และคุณก็เหมือนคนที่คล้ายๆกันกับเขา แล้วคุณก็เหมือนคนในความฝันน่ะ ด้วย The Empress ขึ้นคือแบบ บูชานะ คนคนนี้นะ รักคุณหัวปักหัวปั๊มเลยนะ ไม่ว่าจะความดี ความมีอีโก้ ความมีกำแพง ความสวย ความสง่า หรือความอบอ้อมอารี ความจิตใจดี คุณมีทุกอย่างในตัวเองที่แบบ คนคนหนึ่งจะมีอะค่ะ ที่เขารู้สึกว่า เป็นคนในความฝันไง คนในอุดมคติ ที่หลุดออกมาจากเทพนิยาย อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆนั้นในเวลานี้นะคะ ว้าว ไปต่อที่คนกองที่3ค่ะ รูปนี้ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะได้บุญบารมีของข้าพเจ้าจิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของ เขาคนนั้นความรู้สึกของเขา ที่มีต่อเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะ ความรู้สึก ของเขา ที่มีต่อเพื่อนที่น่ารักของแม่มด Devil เลยเหรอ ใบแรกขึ้นมาคือแบบ เขาหลงคุณมากนะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย The Fool Devil The Fool คู่กัน เขารู้สึกว่าคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยมันแบบมันน่าหลงไหลมันน่าเสน่หาจังเลยอะ เดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนแล้วกันนะคะ โอเค The Star นั่นไง Devil The Fool The Star คุณต้องเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห สองไม้ ห้าถ้วยอาจจะเป็นความรักเก่าๆนะสองเหรียญ มีการเอาการออกจากคุณไม่ได้สองไม้สองเหรียญห้าถ้วยคือ1 2 2 energy ของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆที่มันเพิ่งจบกันมาหรือพังกันมาหรือว่า เขาออกมาจากชีวิตคุณคุณออกมาจากชีวิตเขาแต่จบกันมาแต่ ลืมกันอะไรกันไม่ได้มี22นะคะ22คือเป็นเลขเหมือนเป็นเลขคู่เลข twin flame เลขรหัสจักรวาลอะไรก็ได้Devil The Fool The Sun คุณต้องเป็นคนที่โดดเด่นมากๆโดดเด่นและมีชื่อเสียงเป็นคนที่หาตัวจับได้ยาก เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนมันยากจังเลยที่จะได้ครอบครองคนคนนี้ คุณดูท้าทายอำนาจมืดในความรู้สึกของเขามากๆเลยที่แบบว่าทำไมถึงทำให้เขาหวั่นไหวได้ขนาดนี้ทำไมต้องทำให้เขารู้สึกหลงไหลได้ขนาดนี้ทั้งๆที่แบบ เขาปุ้นมองว่าเหมือนคุณได้เจอแค่ไม่กี่ครั้ง ความรู้สึกคือแบบเฮ้ยเจอแค่ไม่กี่ครั้งเองอะแต่มันเป็นเอจี้เก่าๆนะคนเก่าๆที่อาจจะพบเจอคุณแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิต นะคะแต่เขากลับรู้สึกแบบ ทำไมนะคนคนนี้ ผ่านเข้ามาในชีวิต นับครั้งได้เลยด้วยซ้ำอะ แล้วตอนนี้มีความห่างไกลกันนะด้วยความที่สองไม้คือไม่ได้อยู่ใกล้กันห่างไกลกันนะคะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแน่นอนละสองไม้ห้าถ้วยติดกันแบบเนี้ย มีความเครียดมีความเป็นกังวลมีความอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ส่องคุณหนักมากๆและไม่สามารถตัดจิตตัดใจจากคุณได้เลย คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงนะ คนคนนี้เขาหลงคุณมากเขารู้สึกแบบมันเหมือนอะไรครับเนี่ยไม่ว่าคุณจะเวลาเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกแบบว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันดูแบบมันดูดีไปหมดเลยอะคนอะไรทำไมดูดีได้ขนาดนี้ คำพูดคำจาก็น่ารักตัวหนังสือก็น่ารักทัศนคติก็ดีแล้วแบบคุณน่าจะเป็นคนที่มี sex appeal สูงนะคะด้วยความที่ The Star ขึ้นกับ Devil คู่กันด้วย The Fool คือแบบคุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขาแล้วคุณก็คงมีเสน่ห์มากๆในสายตาคนอื่นด้วยในความรู้สึกของเขาอะนะ เขาหลงคุณนะคนคนนี้นะคะ เขามีความอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มีการรอคอยแหละ เขาพูดมองว่า กองนี้อารมณ์เหมือน twin flame นะคะที่แบบว่าเอาการออกจากหัวไม่ได้มีการลุ่มหลงกันบางทีดึกๆดื่นๆเขาก็ ตื่นขึ้นมานึกถึงคุณดึกๆดื่นๆนอนไม่หลับก็คิดถึงคุณดึกๆดื่นๆต้องคิดถึงเรือนร่างหรือจินตนาการถึงร่างกายของคุณแล้วก็รู้สึกพิศวาสในตัวคุณ ว้าว คนกองที่3เคประมาณนี้ค่ะแต่มีความไม่ได้คุยกันนะ แต่เขาส่องคุณอยู่นะคะแม้จะไม่ได้คุยกัน ไปต่อที่คนกองที่4ค่ะรูปนี้ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กันไม่หมดครับผู้และเพื่อนๆได้เข้ามาเลือกกองที่4นะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะครูบาอาจารย์ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคนกองที่4ค่ะความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนของแม่มดคนกองที่4บางทีแม่มดก็ทำ4บางทีแม่มดก็ทำ3แม่มดต้องขอโทษด้วยนะคะแม่มดก็แล้วแต่อารมณ์ บางวันก็ชอบเลขคู่เพื่อนถ้าทำ2มันก็น้อยเกินไปอะไรเงี้ยบางวันก็แบบเลขคี่สวยดีก็3อะไรเงี้ยกำลังดีนะคะ เกินนี้ก็ได้แหละแต่แม่มดก็อยู่ที่3กับ4นี่แหละ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆคนกองที่4ค่ะ ในเวลานี้ตอนนี้อ๋อ The High Priestess เอ้ยมันออกมาพร้อมกัน2ใบมันติดกัน The Hangman The High Priestess 9 วอน โอเค9ไม้เหมือนคนกองแรกเลยอะแต่ไม่ว่าสับไพ่แล้วนะเพื่อนๆ เอ้า2ไม้ ได้หมดเอาแรงแบบว่า อันนี้คือ1เหรียญ ใต้สำรับ เด็กดาบ เด็กดาบ1เหรียญมีความแบบอยากกลับเข้ามาในชีวิตมีการแบบว่า แอบส่องแอบมองแอบสืบเรื่องเพื่อนคนคนนี้นะคิดมากมากๆ The Hangman คือขึ้นใบแรกเลยคิดมาก เพื่อนมีความลับเพื่อนดูลึกลับดูซับซ้อนดูเข้าใจยากมากๆเขาเดาเพื่อนไม่ออกเขาเดาทางเพื่อนไม่ได้เลยอะว่าเพื่อนคิดยังไงมีความเขาพูดมองว่ากองเนี่ยไกลกันห่างไกลกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันแหละมีอีโก้มีกำแพงใส่กันเขาส่องคุณนะคะเขาส่องคุณและความรู้สึกเวลาที่เขามาส่องคุณเขาอาจจะมา มองทางโลกโซเชียลแหละ ไม่ว่าจะสื่อช่องทางไหนที่ทำให้เขาแบบ สืบคุณได้หรือส่องคุณได้อะไรเงี้ยเขาก็ส่องเขาก็แบบ เอ้ยทำไมคุณแบบว่าดูลึกลับขนาดนี้อ่ะดูเข้าใจยากจังทำไมแบบว่าดูตั้งการ์ดดูมีกำแพงดูแบบไม่ได้เผยตัวตนหรือว่าแสดงอะไรออกมาให้เขาแบบรู้สึกเลยว่าคุณอะตอนนี้กำลังรู้สึกยังไงกับเขายังอยากได้เขาไหมต้องการเขาหรือเปล่า ส่องแล้วก็เครียดเครียดมากเนี่ยส่องเด็กดาบก็คือแบบการแอบส่องแอบมองแอบสืบ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคือแบบขอโทษก็ได้ขอโอกาสก็ได้อยากพูดคุยก็ได้อยากเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แล้วก็เด็กดาบ เพราะเขาแบบ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์ในทางแบบลึกลับอะ เข้าใจยากอ่านยากเดาทางคุณยากมากเขารู้สึกว่าเดาทางคุณไม่ออกว่าคุณแบบ รู้สึกยังไงคิดยังไงกับเขา นะคนคนนี้นะคะ เขาเลยมีการแบบเนี่ยส่อง ส่อง ส่องแล้วก็เครียดเครียดอยู่คนเดียวกังวลอยู่คนเดียวแบบเอ้ย ยังไงวะเขายังแบบสนใจเราไหมเขายังอยากได้เหรียญจากเราไหมเหรียญใหญ่ๆของเราเนี่ยเขายังต้องการไหม เขายังอยากได้ความสัมพันธ์กับเราอยู่ไหมเขายังมีความรู้สึกดีๆกับเราบ้างไหมคือส่องเพื่ออยากจะรู้ว่าคุณอะโพสต์เกี่ยวกับเขาบ้างไหม มีอะไรที่แบบมันเกี่ยวกับเขาบ้างหรือเปล่าถ้ามีสักนิดนึงเผยใจสักนิดนึงว่าแบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเขา เขาก็จะแบบเอ้ยคุณยังมีใจเด้อพอเขารู้สึกว่าถ้าคุณมีใจได้มอบเหรียญอลังการงานสร้างของเขาให้คุณ นะถ้าเขารู้สึกแค่แบบรู้แบบเอ้ยเธอมีใจให้เราสักกันนิดนึง โพสถึงเราสักหน่อยนึงให้เราแบบรู้หน่อยซิว่าแบบเธอยังแบบสนใจเราอยู่เด้อเราก็จะมอบเหรียญอลังการงานสร้างนี้ให้เธอ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ คือเขาเดาคุณไม่ออกว่าคุณรู้สึกยังไงเขาสับสนแล้วเขาก็เครียดมากนะ เขาห้อยหัวเลยเขาพยายามคิดเรื่องคุณอยู่ว่าแบบจะเอายังไงดีวะ จะทำไม่ทำแต่คนคนนี้ยังไม่ลงมือทำอะไรหรอกค่ะนะเขาก็ได้แค่ส่องได้แค่มองแล้วก็รู้สึกเก็บความรู้สึก นะเก็บความรู้สึก ไว้เพียงลำพังไว้คนเดียวไม่เปิดเผยด้วย นะไม่เปิดเผยแล้วก็ไม่แสดงตัวตนให้คุณรู้หรอกว่าเขาแบบ ส่องคุณอยู่นะสนใจคุณอยู่นะเขาก็ไม่เปิดเผยตัวตนเหมือนกันแต่เขาแค่แบบรอจังหวะหรือรอโอกาสดีๆที่แบบว่าถ้าคุณส่งซิกมาสักนิดว่าแบบยังสนใจเขานะยังรู้สึกดีกับเขานะ เขาก็อาจจะแบบว่าทักทายคุณเข้ามาหรือว่าเปิดเผยตัวตนมากกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆคนกองที่4ความรู้สึกของเขาประมาณนี้ค่ะที่มีต่อเพื่อนๆนะ โอเคแม่มาเข้ามาส่งพลังงานน่ารัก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 ประมาณนี้แล้วกันค่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆวันนี้เวลานี้ตอนนี้ นะเพื่อนๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ